สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> วันนี้พบกับช่องสวนทุเรียนลูกหมีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตนะครับ สวนทุเรียนลูกหมีเนาะ ทุเรียน สองไร่นะครับ สองไร่สองงานเนาะห้าสิบห้าต้นนะครับแปลงนี้ ก็ อันนี้ก็ เหมือนฝนจะตกไม่ตกนะครับ ก็หมดหนาวแล้ว เอางี้ดีกว่าหมดหนาวแล้ว วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ฟื้นฟูสภาพต้นนะครับ หลังโดนสภาพอากาศหนาวมานะครับ ว่าใบเสียหาย พวกใบ ไหม้แบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นโรคอะไรนะครับ แต่ว่าโดนลมหนาวโดนลมนะครับ มีก้านเออ คล้ายๆว่า ใบร่วงนะครับ เป็นก้านธูปนะครับ ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งที่โดนลมนะครับ วันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดี ผมก็จะมา มาฟื้นฟูสภาพนะครับ โดยวิธีของผมเนาะ ให้เพื่อนๆ เผื่อคนที่ประสบปัญหา โดนลมกระแทกใบใบหลวงไอ้ใบหลวงก็ใบร่วง ใบไหม้นะครับ อันนี้ขอย้อนหลังไปนิดนึงนะเพื่อนๆ ไอ้ช่วงที่ลมหนาวเนี่ย ถามว่าสวนผมอะโดนไหมโดนนะครับ โดนลมเพราะว่าต้นไม้บังลมมันยังไม่โตนะครับ ก็เลยคิดแบบมีผลกระทบมากเรื่องลมนะครับ แล้วทำไมใบมันถึงยังเขียว ใบยังเยอะได้ บางสวนทำไมใบมันร่วง เหลือแต่ชุดใบอ่อนใบเก่าร่วงหมดนะครับ ก็คือว่า ใบเก่าที่ว่ามันร่วงนะครับ หนึ่งเลยคือ น้ำอาจจะไม่เพียงพอไม่สม่ำเสมอมาตลอดนะเพื่อน แล้วอย่างหนึ่งอาหารสะสมที่ใบน้อยนะครับ แล้วก็ช่วงที่ว่าก่อนก่อนจะมาถึงหน้าหนาวเนี่ย สะสมอาหารมาไม่พอ หรือว่าทำใบมาไม่เยอะพอนะครับ ใบก็เลยเหลือน้อยทำให้ต้นไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ การสังเคราะห์แสงก็ไม่ดีนะครับ แล้วคราวนี้ เริ่มหายหนาวแล้วคราวนี้ แล้วคราวนี้ผมก็จะมา รดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ เพิ่มธาตุอาหาร ใส่พวกสาหร่ายอะไรเข้าไปนะครับ เรียกยอดอีกหนึ่งยอดนะครับ จังหวะที่เราจะเรียกยอดได้ก็คือว่าใบมันจะตันแล้วมันจะมี หางวัตถุโผล่มาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือจังหวะที่ดีเลยนะครับ ที่เราจะต้องใส่ปุ๋ยฉีดยานะครับ ปุ๋ยนะครับ รอบนี้ผมก็จะใส่ปกติผมก็ใส่ อินทรีย์เคมีนะครับหกสามสามมาตลอดนะครับ แต่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยผมก็จะฉีดพวกสังกะสี เป็นส่วนใหญ่นะครับ พวกไอ สาหร่ายพวกเร่งใบอะไรทั้งหลายเนี่ยผมจะยังไม่ได้ฉีดนะครับ เพราะกลัวใบเขาจะมาในช่วงลมหนาว ถ้าใบมาช่วงลมหนาวก็คือหมดเหมือนเดิมนะครับร่วง แล้วคราวนี้ ลมเปลี่ยนทิศละ คราวนี้ก็จะมาเริ่มใส่สาหร่ายเหมือนเดิมทำใบเหมือนเดิมครับ อันนี้ผมก็จะใส่ หกสามสามเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเพิ่มยี่ห้าเจ็ดเข้าไปนะครับ สามต่อหนึ่งนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสามโลนะครับ ปุ๋ยเคมีหนึ่งโลนะครับผสมกันไปสามต่อหนึ่ง นะครับเนี่ย จังหวะที่เราจะต้องใส่ปุ๋ยฉีดยาได้ละคือจังหวะนี้ นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เพิ่งเดินระบบน้ำใหม่นะครับเดินระบบน้ำเสร็จแล้ว ต้นหนึ่งก็มีสองหัวนะครับ สเปรย์เข้าหาทรงพุ่มนะครับห่างจากต้นประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ประมาณเอานะครับบางต้นก็ไม่ถึงบางต้นก็เมตรหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทากาวนะครับหัวนี้ ถ้าเกิดทรงพุ่มใหญ่เราก็ถอดหัวนะครับเปลี่ยนเป็นหัวเหวี่ยงนะครับ ท่อเมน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 หลักเลยก็คือสองนิ้ว ครับเมนซอยเข้าร่อง หนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็โผล่สเปรย์สี่หุนนะครับ ใช้ท่อระดับนี้ได้เพราะว่า สวนไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเพื่อน ครับ เดี๋ยวครับเปลี่ยนสายพ่อหน่อย นี่ครับจังหวะที่เราจะกระตุกปุ๋ยใส่ปุ๋ยก็ช่วงใบตันอย่างนี้นะครับเนี่ย เริ่มมีการพัฒนา ของปลาทูมาแล้ว ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับตามสูตรที่ว่าเลย นะครับทางใบก็จะเป็น ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม นะครับ แล้วก็เชื้อราแมลงสาหร่ายอันนี้นะครับ เพราะธาตุอาหารหลักผมจะยังไม่ฉีดทางใบนะครับผมจะใส่ทางดินเอา นะครับแล้วก็รดน้ำของผมรดทุกวันนะครับ รดทุกวันแต่วันละน้อยนะครับ ไม่ได้เว้น อย่างเขา เพราะผมไม่ค่อยมีเวลามาลดนะครับมีเวลาพักเที่ยงมาก็มาลดห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่นะครับขอให้หน้าดินเราชื้นไว้ตลอด อย่างนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ทำคลิปสั้นๆเจาะจงนะครับเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปจะไม่ทำคลิปยาวนะเพื่อนๆโอเคครับ ก็เพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับปัญหาอะไร อยากให้ผมแชร์ประสบการณ์แบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับจนจบคลิป สำหรับสวนทุเรียนลูกหมีวันนี้ขอสวัสดีครับ